และแล้วยายเพิงพาทัวร์นะคะ ก็พามาถึงที่พักนะคะ ที่เรามาพักคืนนี้นะคะ ชื่อลานช้างเผือกดอยแม่มอนนะคะ คืนนี้เราจะพักโดมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ ตอนนี้ที่พักโดมเนี่ยจะมีแค่2หลังเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ที่นี่ยังเพิ่งเปิดใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างก็อาจจะ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ต้องรอสักพักหนึ่งแต่ว่าบรรยากาศบอกได้เลยนะคะ เต็ม10ไม่หักเลยค่ะค่ะ แล้วก็ลองมาดูนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศของในห้องกันนะคะ ราคาที่พักนะคะจะไม่สูงมาก เต็นท์โดมราคาเพียง 2,000 เองค่ะ นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อยเลย ในช่วงหน้าฝนก็มีร่มให้ค่ะ ไม่มีพัดลมนะคะ แล้วก็ไม่มีแอร์ค่ะ เพราะว่าที่นี่ยังไม่มีไฟนะคะ ดูบรรยากาศรอบนอกค่ะ วิวสวยมาก เย็นสบายนี่ยังอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่นี่จะมีโดม2หลังอย่างที่แจ้ง ห้องน้ำจะอยู่ด้านล่างค่ะ อันนี้คือของโดมอีกโดมนึงนะคะ ส่วนของห้องที่พักเราเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนสำหรับใครที่สายเต็นท์นะคะ เราจะมีจุดกางเต็นท์อยู่ตรงนู้นนะคะ เฉพาะเดือนนี้นะคะ ก่อนเดือนพฤศจิกายนนะคะ หัวละ 150 บาทค่ะ สามารถดริปกาแฟได้ฟรีค่ะ ส่วนที่นี่นะคะที่พักเฉพาะช่วงนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อเต็นท์โดม ถ้าอยากได้อาหารด้วยก็บวกอีก 500 ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้กำลัง สร้างห้องน้ำสร้างห้องน้ำเพิ่มอ้อลืมแจ้งค่ะ ห้องน้ำนะคะ ในส่วนของกางเต็นท์จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่ถ้าที่พักโดมนะคะ ห้องน้ำจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ อันนี้จะมีเต็นท์อันนี้ไม่ทราบราคานะคะ ไม่ได้สอบถามไว้ แต่น่าจะเป็นเต็นท์ในราคาของที่พักมากกว่าไม่ได้นำเต็นท์มาเอง แต่ถ้านำเต็นท์มาเองเนี่ย150ต่อท่านค่ะ อันนี้คือด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ เป็นหมู่บ้านเมื่อกี้เรามาจากตรงนู้น เส้นทางโหดมากๆค่ะ ถ้ามาเองไม่ได้นะคะ หรือไม่กล้าขับ ถ้าไม่ใช่รถ 4 wheel เนี่ย แค่รถเก๋งบอกเลยก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายนิดนึง อาจจะเป็นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปด้วยเมื่อสัก 3-4 วันถนนเลยเละค่ะ เดี๋ยวยังไงไปดูลองไปดูเส้นทางที่ตอนที่ยายเพิงขับมานะคะ บอกเลยว่าโหดจริงๆค่ะ ยังไงถ้าอยากมาเที่ยวเชียงรายนะคะ ไม่อยากขับรถเอง ไม่อยากหลงทางนะคะ แล้วก็ไม่กล้าขับขึ้นเขาขึ้นดอย เรียกใช้บริการรถเช่าพร้อมคนขับกับยายเพิงพาทัวร์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ